สองมืออ่อน สองมือที่ดูนุ่มนวลอ่อนโยน สองมือที่ดูช่างบอบบางอย่างนั้น สองมือที่ทำให้มีความสำคัญ คือสองมือที่ทำให้โลกหมุนไป แม้เพียงร่างกายนั้นเคยเป็นหญิง แท้จริงหัวใจนั้นแกร่งยิ่งกว่าชายขอเพียงให้เป็นได้ดังที่ตั้งใจ จะทุกคนเดียวดาย ไม่มีความสำคัญ บันดาลโลกหมุนเวียนวนไปตามจิตใจ นำพา ให้เป็นไปตามต้องการทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงไปด้วยมือเธอเสกสรร ดังถ้อยคำประพันธ์เปรียบเปรยพรรณนา ถึงชายได้กวัดแกว่ง แปลงจากอา ซึ่งอำนาจจงแข็งแรงยิ่งกว่า อันมือไกวเปลสายแต่ไรมา คือหัตถาความพิทักษ์หลักสากล
จะเล่นภาษาอาจารย์ที่ ชาลี
บันดาลโลกหมุนเวียนวนไปตามจิตใจ นำพา ให้เป็นไปตามต้องการ ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงไปด้วยมือเธอเสกสรร ดังถ้อยคำประพันธ์ เปรียบเปรยพรรณนา ถึงชายได้กวัดไกว แผลงจากอา ซึ่งอำนาจจงแข็งแรงยิ่งกว่า อันมือไกวเปล กสายแต่ไรดาวคือหัตถากล่าวพิภพจบสากล
ตายทั้งเพลงค่ะ
ลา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 ทัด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 
ลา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 ทัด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 ลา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 ทัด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 ลาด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 า ดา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 
ดัดดัดดัด
ดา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 
ง่ายๆค่ะ
มันมีเล่นยังไงคะ
ลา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 ทัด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 ดัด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 ดา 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 แล้วพูดทบทวน
ทบทวน
ไหนเห็นไหมพอพูดเปลี่ยน
อืม
เมื่อกี้ทัดทัดทัดแต่ได้
ทบ
ทัดอยู่ตรงไหนทัด
ทัด
ใช่ไหมคะ
ทบทวน
ทัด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 ดัดดัดดัดอยู่ที่ปลายลิ้น
ดัดดัด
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 อ่าอยู่ที่ไหน
ดัดดัดดัด
เนี่ย
ปุ่มเหงือกค่ะ
อ่าใช่ แล้วทำไมทบทวนมันเป็นทบทวน ทบ
ทบ
ทัดทัดอ่าทบทวน
ทวน
ใช่ค่ะ เทียบทัน
เทียบทันหนูต้องอ่านทอทหารใหม่หมด
ต้องหมดเลยเพราะว่าตอนนี้มันจะมีปัญหาเวลาที่เราต้องเข้าห้องอัดเสียงด้วย
ใช่ค่ะ
มันจะมันจะคือถ้าหนูมีเวลาจะจะแก้ไขมันก็จงแก้ไขซะ แล้วมันจะเห็นชัดเจนเพราะว่าตอนนี้จุดบกพร่องของหนูมีไม่มาก คือหนูเป็นคนที่อ่าหูดี ใช่ไหมคะเป็นคนหูดีเสียงกังวาน คือเพี้ยนน้อยมาก เวลาร้องเพลงเราเป็นคนไม่ค่อยเพี้ยนเลยนะน้อยจริงๆนอกจากตอน
ในใจของตัวเอง
อ่าคือแต่ว่าข้อเสียคือจังหวะกับบางคำที่ไม่ชัด
ชอบเร่ง
ทัดทัดทัด
ทัดทัดทัด
ทบทวน
ทบทวน
โนโนต้องทัดทัดทัดตรงไหน
ทัดทัด
ทัดทัดทัดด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 า
ทัด
ทัดทัดทัดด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 าทบทวนอืม ทบทวนทบ มันอยู่ปุ่มเหงือกเหมือนกัน ทบ
ทบทวน
อ่านี่ได้แต่เพลอเวลาเป็นทบทวน
ทุก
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 ท้อแท้
ทุกทนท้อแท้
ทุกทนท้อแท้ไหนไหมหายละ
เรียบ
คือตรงปุ่มเหงือกหายอ่ะ
ท้อแท้
อ่าเนี่ยถูก
เฮ้ย อืม
ทบทวนท้อแท้
ทบทวนท้อแท้
ท้อ
ท้อ
สระอท้อ
ท้อแท้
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 ท้อ
ท้อแท้
เงียบ
ไปฝึกนะเพราะเมื่อกี้ฟังแล้วมันไม่พอมันมันเสียตรงนี้แหละ
โอ้ย ยากมาก มันเสียตรงทอทหารนะคะ
เออ
ลืมบอกไปอีกข้อหนึ่ง
วันนี้ก็ได้นะ ลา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 ทัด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 ดัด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 ดาดัดดัดดัด
ลาลาทัด ดัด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  ดัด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 ดา
อ่า ดัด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 นะ
ลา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 
ลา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 ทัดทัดทัดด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 า
ลาลาลาทัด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 ดัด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 ดา
ลันกับทัดดัดดามันอยู่ที่เดียวกันคือปุ่มเหงือก ไม่ไปไหนแล้วหนูซ้อมอย่างเงี้ยบ่อยๆเบาๆอะค่ะลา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 ทัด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 ดัดดัด
เล่นยังไง
ขึ้นทีละครึ่งเสียง
โอ้ย ยังไงอ้าว เร็ว
อ่ากดพร้อมกัน
อืมมันต้องห่างกันหนูอ่ะเป็นโรคจิตคือหนู
นิ้วก้อยอย่างนี้
หนูจะมีความฉลาดน้อยมากทางด้านอิเล็กโทรนเพราะว่าเคยเรียนเฮ้ยทำไมตอนเด็กๆมันคนละอย่างกันเลย
อ่ะมา
กดได้กดดี อืม
นิ้วกลาง เดี๋ยวเร็วเร็วเดี๋ยวจะได้ซ้อมร้องแล้วโอเค ง่ายๆลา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 ทัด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 ดัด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 ดาแล้วก็ขึ้นขึ้น
ฮะ
โดมีโซ
อีกก็เล่นอันนี้ต่อ
อืม เดี๋ยวเล่นจังหวะลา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 ทัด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 ดัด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 ดาร้องด้วย ลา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 ทัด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 ดัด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 ดา ลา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 ทัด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 
เฮ้ยเอาเอาตัวนี้ออก
โด เร
ละลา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 
มี โดโดเรมีดาลาลาโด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 มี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 โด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  โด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 มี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 โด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 หามีให้เจอ ไปพอละเดี๋ยวเวลาร้องเพลง ลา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 ทัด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 ดัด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 ดาทบทวนทุกทน ทบทวน ฝึกทบทวน
ทุกทน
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 ทน
ทุกทน
ลงมาข้างหน้าข้างบนทน
ทน ทน
ใช่
ทุกทน
ทน และห่อลิ้นนะถ้าเราห่อลิ้นกลายเป็นทุกทน ทุกทน
เรียก
เดี๋ยวถอยลิ้นไป ทุกทนมันเป็น
ยากอ่ะ
คือตอนนี้หนูพูดเป็นภาษาอังกฤษไงคะ หนูพูดภาษาอังกฤษไงคะภาษาไทยตรงนี้มันกลายเป็นภาษาอังกฤษมันก็เลยไม่ไม่ใช่
จริงหนูกลาย
มันกลายเป็นตัวตัว R ดีมาก
ครูครูบีบอกว่าหนูอ่ะใช้ใช้อะไรนะภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาไทยเจอกันก็เลยเปี้ยงเลย
อ่า ใช
ปัญ่หาเกิด
ปัญหาเกิด ทุกทน ลืมทุกทน
ทุกทนทุกทน
อ่า ท้าทาย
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 ทาย
ท้าท้าทาย
ทาย เออท้าทาย
ท้าทาย
ท้าทาย เออจบสระอีอ่ะมา
อืม
อู้เอาใหม่อ่าเมื่อกี้นี้ดีขึ้นตรงที่ว่าเสียงต่อเนื่องกันมากขึ้นแล้วแล้วก็ ไม่ขาดเป็นห่วงๆลมต่อเนื่องเป็นลมเดียวเส้นเดียวแล้วแต่มันขาด feeling
หุย
จริงๆแล้วเนี่ยหนูจะหนูจะให้มันอ่อนโยนกว่านี้หน่อยก็ได้ให้ซึ้งๆกว่านี้นิดนึงก็ได้นะ
วาย